กระดุมพระไปกัมมะแปลว่าจะได้เงินจากเรื่องงานเท่านั้นยังไม่พอดาวพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เสวยตำแหน่งมหาอุดส่งผลตรงต่อชาวลัคนาราศีกรกฎให้เรื่องการงานเรื่องการเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่14เมษายนจนถึง ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรไปลอยกลางฟ้าอยู่ในเรือนกัมมะกระดุมพระไปกัมมะแปลว่าจะได้เงินจากเรื่องงานเท่านั้นยังไม่พอดาวพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เสวยตำแหน่งมหาอุดส่งผลตรงต่อชาวลัคนาราศีกรกฎให้เรื่องการงานเรื่องการเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่14เมษายนจนถึง15พฤษภาคมดาวพระอาทิตย์เข้ามาตรงนี้เหมือนมาช่วยดาวพระพฤหัสที่โคจรไปสู่เรือนมรณะตั้งแต่วันที่29มีนาคม 2564 โดยตรงเลยดาวพระอาทิตย์ส่งผลตรงต่อดาวพระพุธดาวพระศุกร์เนื่องจากพระศุกร์กับพระพุธมาร่วมกันกับพระอาทิตย์โดยไม่ได้นัดหมายในเรือนกัมมะแปลว่าอะไรแปลว่าชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสที่จะโดดเด่นในเรื่องการงานมีโอกาสครับที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินแต่ในขณะเดียวกันแล้วดาวพฤหัสล่ะที่โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะจะว่าอย่างไรตรงนี้ก็แบ่งเป็น2อย่างอาจจะมองได้ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีเกณฑ์เหยียบข้ามผู้หลักผู้ใหญ่เหยียบข้ามหัวหน้าขึ้นไปมีความโดดเด่นหรือทะยานเข้าไปข้ามตำแหน่งดึงตำแหน่งล้มตำแหน่งคนคนหนึ่งที่อยู่สูงกว่าเราหรือได้ตำแหน่งหรือคู่แข่งที่มีโอกาสที่จะชนะเราเห็นใสๆอยู่แล้วนั้นเราอาจจะมีโอกาสที่จะข้ามเขาไปอาจจะชนะเขาหรืออาจจะไปแทนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกษียณนะครับถ้าใครทำงานประจำอยู่ใครทำงานในองค์การใหญ่ๆเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่ดีที่จะได้ขึ้นแทนผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดาวผู้ใหญ่ไปอยู่ในเรือนมรณะดาวพระอาทิตย์พระพุธพระศุกร์ไปเสวยอยู่ในเรือนกัมมะได้ตำแหน่งมหาอุดนั่นหมายถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้ามองในแง่ควรระวังมองในเรื่องของดาวจรของชาวลัคนาราศีกรกฎที่ดาวพระอาทิตย์พระพุธพระศุกร์โดยเฉพาะดาวพระอาทิตย์เป็นกาลกินีจะต้องระมัดระวังข้อพิพาทคดีความเช่นเดียวกันต้องระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนแต่หากพื้นดวงดาวอาทิตย์ของใครดีพื้นดวง ดาวพระพุธพระศุกร์ของใครดีมีโอกาสที่ดีเป็นจังหวะที่ดีเลยครับที่จะพัฒนาหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องการงานมีโอกาสที่เราจะโดดเด่นโด่งดังในงานในสิ่งที่เราทำในช่วงนี้ต้องหาโอกาสครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการชำระหนี้สงฆ์ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องบ้านพักคนชราทำบุญเกี่ยวกับเรื่องธาตุไฟทำบุญให้กับคนที่ยากไร้ที่ต่ำต้อยกว่าเราให้ทานครับหาโอกาสให้ทานช่วยเหลือชำระหนี้สงฆ์ช่วยเหลือสถานที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์เพื่อหนุนนำดวงชะตาตัวเองแต่ถึงอย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้ดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเล็งลัคนาราศีกรกฎข้อดีเมื่อร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดแล้วนั้นนะครับดาวคู่ธาตุไฟได้ตำแหน่งมหาอุดและเกษตราธิบดีพร้อมกันแล้วอยู่ในเรือนกัมมะในเรือนปัตตนิตอนนี้เนี่ยท่านมีโอกาสได้สัตว์สองเท้าจากการทำงานมีโอกาสได้ความรักมีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจทั้งในแง่หุ้นส่วนทั้งในแง่ความรักแต่ดาวพระเสาร์ก็ยังส่งผลด้านความเหนื่อยหนักแบกรับภาระอยู่ดีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยศตำแหน่งความสำเร็จที่ใหญ่โตที่มีพลังจะส่งผลดีมาถึงท่านณตอนนี้ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบหน้าที่การแบกรับภาระที่ใหญ่โตไม่แพ้กันด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎจากนี้ต่อไปนะครับท่านต้องโฟกัสในเรื่องงานท่านจะต้องลืมบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่บางทีท่านจะต้องอาจจะผิดใจอาจจะต้องหักกับใครบางคนบ้างโดยเฉพาะคนที่อาวุโสกว่าท่านคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เช่นนั้นแล้วนั้นท่านจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างให้ perfect เป็นไปได้ยากครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎตอนนี้ท่านต้องเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดโดยเฉพาะในเดือนนี้กลางเดือนเมษาถึงกลางเดือนพฤษภาท่านต้องโฟกัสเรื่องงานครับท่านต้องทำเรื่องงานให้สำเร็จก่อนเป็นลำดับแรกแม้ดาวพฤหัสจะอยู่ในเรือนมรณะก็ตามแต่ดาวพระอาทิตย์กับพฤหัสก็ยังทำมุมโยกหน้าโยกหลังซึ่งกันและกันตรงนี้เองบอกได้ว่าท่านไม่จำเป็นที่จะต้องแตกหักท่านไม่จำเป็นที่จะต้องเลิกกระทำบางสิ่งบางอย่างที่ท่านกระทำมานานแล้วบางทีมันอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับคนที่ประสานงานอยู่บ้างก็ต้องปล่อยให้มีไปครับรอให้เรื่องมันเงียบก่อนรอให้เวลามันผ่านไปเดี๋ยวค่อยมาปรับความเข้าใจกันใหม่แต่ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยท่านต้องบรรลุเป้าหมายของท่านให้สำเร็จได้โดยเร็วก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีกรกฎที่ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดลอยอยู่กลางฟ้าในเรือนกัมมะสู้ๆครับการงานของท่านกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วครับ แล้วสำหรับในเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2564 ทางผมอาจารย์ซันและชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชกำลังจะเปิดคลาสที่ทุกๆคนรอคอยอยู่คือคลาสเลขศาสตร์เปิดกรรมคลาสนี้จะเป็นองค์ความรู้สำคัญในการที่ทุกๆคนสามารถนำไปใช้ในวิชาโหราศาสตร์ได้คลาสนี้จะเป็นวิชาสำคัญที่ท่านสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้คลาสนี้เราไม่ได้สอนแค่เฉพาะในเรื่องของตัวเลขเท่านั้นคลาสนี้ผมจะสอนในเรื่องของการใช้สีมงคลสีอัปมงคลที่ไม่ควรใช้ในแต่ละวันในแต่ละปีในแต่ละคนรวมถึงตัวอักษรที่เป็นมงคลอักษรที่ไม่เป็นมงคลทิศหรืออัญมณีรถทะเบียนรถทะเบียนบ้านบ้านเลขที่การวิเคราะห์การกำหนดออกแบบเลข ATM เลขรหัสที่ท่านใช้โอนเงินรับเงินอะไรต่างๆตรงนี้ล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตประจำวันซึ่งท่านสามารถนำไปใช้ได้เลยรวมทั้งต่อยอดไปถึงวิชาโหราศาสตร์ที่หลายๆคนได้เรียนแล้วส่วนใหญ่คนที่เรียนวิชาโหราศาสตร์แล้วนั้นเกิดความแตกฉานเกิดความเข้าใจสามารถนำไปใช้ได้จริงก็ต้องมาศึกษาคู่เลขคู่ดาวทั้ง99คู่นี้แหละนะครับให้แตกฉานให้เข้าใจจะทำให้ท่านสามารถตีดาวได้แตกสามารถอ่านดวงจรกับพื้นดวงได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างแตกฉานอย่างแท้จริงจึงขอเชิญชวนลูกศิษย์ของผมทุกๆคนนะครับใครที่สนใจคลาสเลขศาสตร์ออนไลน์ในขั้นพื้นฐานตรงนี้ในราคาพิเศษเพียง 1,999 บาทจากราคาเต็ม 4,500 บาทถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 นี้เท่านั้นนะครับรีบติดต่อเข้ามาครับที่ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทาง LINE Official ก็ได้ทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราทิ้งไว้ใต้ด้านล่างนี้ก็ได้เรียนเชิญครับ สำหรับลัคนาราศีพิจิกการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งอุดในเรือนอริหลายๆคนตั้งคำถามลูกศิษย์ผมหลายคนตั้งคำถามเลยครับว่ามันจะดีหรือจะร้ายดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกัมมะแปลว่าการงานไปอยู่ในเรือนอริแต่ก็ได้ตำแหน่งมหาอุดอย่างนี้ครับในทางโหราศาสตร์ให้พยากรณ์ทั้งดีและร้ายแยกออกจากกันไม่นำมาหักลบกันเปรียบเสมือนทางพุทธศาสนาที่บุญที่เราทำก็จะได้ตามนั้นกรรมไม่ดีที่เราได้กระทำไว้ก็ต้องรับตามนั้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเมื่อนำมาผสมผสานแล้วออกคำพยากรณ์ให้กลมกล่อมแล้วนั้น ลัคนาราศีพิจิก ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดในเรือนอริเป็นเจ้าเรือนกัมมะขอพยากรณ์ว่าคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกหากต่อสู้หากไม่ยอมแพ้หากเจองานที่มีอุปสรรคมีคู่แข่งขันแล้วนั้นแล้วสามารถฝ่าฟันออกไปแล้วสามารถเปลี่ยนจากอุปสรรคเปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสได้นั้นจะเกิดความสำเร็จอย่างสูงส่งหาใครเทียบเคียงได้ยากมากเพราะอะไรครับเพราะดาวพระอาทิตย์ครั้งนี้ไม่ได้มาเปล่ามาพร้อมดาวพระศุกร์พระพุธซึ่งเป็นกลุ่มดาวพิเศษดาวพระพฤหัสดาวพระเสาร์โคจรแยกออกจากกันก่อนหน้าที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนอริดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนพันธุด้วยพันธุแปลว่าอสังหาริมทรัพย์บ้านเรือนที่อยู่อาศัยดาวพระอาทิตย์โคจรสู่เรือนอรินั่นหมายถึงคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสกู้ยืมหนี้สินมาสร้างบ้านซื้อรถหรือมีเกณฑ์ที่อาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการแข่งขันเพราะภพเรือนอริเนี่ยแปลว่าการแข่งขันเห็นไหมครับเรื่องดีๆก็มีสำหรับชาวลัคนาพิจิกเช่นเดียวกันดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่นั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าการที่คุณจะต้องแข่งขันการที่คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้นี่จะต้องมีที่ปรึกษาจะต้องมีเพื่อนอย่าทำอะไรคนเดียวอย่าคิดคนเดียวเองแล้วก็ทำเองเป็นเด็ดขาดสุดท้ายเราต้องตัดสินใจใช่ไหมใช่ครับแต่ก่อนจะตัดสินใจรับฟังความเห็นคนรอบข้างหา consult หาที่ปรึกษาที่ชำนาญการในเรื่องนั้นๆที่เราจะตัดสินใจในเรื่องนั้นที่เราจะทำก่อนอย่าใช้ความเป็นตัวของตัวเองมากจนเกินไปเพราะคนเกิดลัคนาพิจิกเนี่ยเป็นลัคนามรณะของโรคข้อดีคือมี sense มีความแตกต่างจากผู้อื่นแต่บางครั้งบางทีนะครับก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปเช่นเดียวกันตรงนี้แหละเป็นจุดสำคัญนะครับที่คุณต้องปรึกษาก่อนแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่ต้องระวังคืออะไรข้อพิพาทคดีความเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินคนใส่ร้ายป้ายสีผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเพ่งเล็งอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของดวงตาเส้นเลือดสมองต้องพยายามตรวจร่างกายไว้บ้างตรงนี้หาโอกาสนะครับในการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรอครับเกี่ยวกับเรื่องของสายตาทำบุญยังไงสายตาบริจาคทรัพย์สินหรือช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของสมาคมคนตาบอดหาโอกาสทำบุญให้กับคนที่พิการทางสายตานะครับหรือบริจาคอวัยวะของเราเนี่ยที่เป็นสายตาเอาไว้หลังจากที่เราไม่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วให้นำสายตาของเราไปใช้ไม่ว่าในการศึกษา ทางการแพทย์เพื่อเป็นการเปิดแสงสว่างทางดวงตาให้กับผู้อื่นอันนี้จะเป็นการทำบุญเปิดดวงชะตาในเรื่องการงานในเรื่องข้อพิพาทต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้เองจึงบอกคนเกิดลัคนาราศีพิจิกสรุปได้ว่าขอให้ท่านอดทนแข็งแกร่งและผ่านอุปสรรคครั้งนี้ให้มองโอกาสในวิกฤตเข้าไว้ขอให้ท่านชนะใจตัวเองแล้วตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะในเรื่องการงานให้ดีที่สุดบททดสอบไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งอุปสรรคทั้งหลายมาเพื่อรองใจท่านเท่านั้นเพราะดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดย่อมให้ผลดีมากกว่าผลร้ายแต่เราต้องก้าวข้ามสะพานแห่งความไม่ดีทั้งหลายไปให้ได้ก่อนฝั่งฝันของเราอยู่หลังจากสะพานตรงนั้นความสำเร็จรอท่านอยู่นะครับสำหรับชาวลัคนาพิจิก แล้วสำหรับในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2564 ทางผมอาจารย์ซันและชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชกำลังจะเปิดคลาสที่ทุกๆคนรอคอยอยู่คือคลาสเลขศาสตร์เปิดกรรมคลาสนี้จะเป็นองค์ความรู้สำคัญในการที่ทุกๆคนสามารถนำไปใช้ในวิชาโหราศาสตร์ได้คลาสนี้จะเป็นวิชาสำคัญที่ท่านสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้คลาสนี้เราไม่ได้สอนแค่เฉพาะในเรื่องของตัวเลขเท่านั้นคลาสนี้ผมจะสอนในเรื่องของการใช้สีมงคลสีอัปมงคลที่ไม่ควรใช้ในแต่ละวันในแต่ละปีในแต่ละคนรวมถึงตัวอักษรที่เป็นมงคลอักษรที่ไม่เป็นมงคลทิศหรืออัญมณีรถทะเบียนรถทะเบียนบ้านบ้านเลขที่การวิเคราะห์การกำหนดออกแบบเลข ATM เลขรหัสที่ท่านใช้โอนเงินรับเงินอะไรต่างๆตรงนี้ล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตประจำวันซึ่งท่านสามารถนำไปใช้ได้เลยรวมทั้งต่อยอดไปถึงวิชาโหราศาสตร์ที่หลายๆคนได้เรียนแล้วส่วนใหญ่คนที่เรียนวิชาโหราศาสตร์แล้วนั้นเกิดความแตกฉานเกิดความเข้าใจสามารถนำไปใช้ได้จริงก็ต้องมาศึกษาคู่เลขคู่ดาวทั้ง99คู่นี้แหละนะครับให้แตกฉานให้เข้าใจจะทำให้ท่านสามารถตีดาวได้แตกสามารถอ่านดวงจรกับพื้นดวงได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างแตกฉานอย่างแท้จริงจึงขอเชิญชวนลูกศิษย์ของผมทุกๆคนนะครับใครที่สนใจคลาสเลขศาสตร์ออนไลน์ในขั้นพื้นฐานตรงนี้ในราคาพิเศษเพียง 1,999 บาทจากราคาเต็ม 4,500 บาทถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 นี้เท่านั้นนะครับรีบติดต่อเข้ามาครับที่ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทาง LINE Official ก็ได้ทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราทิ้งไว้ใต้ด้านล่างนี้ก็ได้เรียนเชิญครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับการที่ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดในช่วงตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมมีเรื่องดีหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการทองนะครับหลังจากที่ดวงดาวอาจจะโคจรส่งผลในเรื่องของปัญหาอยู่บ้างก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามดาวประจำตัวจะอยู่ในเรือนในภพที่ไม่ได้เป็นใจส่งผลในทางที่ดีมากมายก็ตามแต่ให้ท่านมั่นใจได้อยู่อย่างว่าดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนเดิมเจ้าเรือนอริโคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระได้ตำแหน่งมหาอุดตรงนี้ส่งผลดีมากกว่าผลร้ายแน่นอนหากในดวงชะตาของท่านปีจรปีนี้ดาวพระอาทิตย์ไม่เป็นกาลกินีจรหากดวงชะตาของท่านดาวพระอาทิตย์เดิมดีได้ตำแหน่งที่ดีได้มาตรฐานที่ดีย่อมส่งผลที่ดีในเรื่องการเงินแต่อย่างนี้ครับชาวลัคนาราศีมีนบางคนบอกว่าเป็นหนี้เป็นสินบางคนบอกว่ามีปัญหาทางด้านการเงินเป็นธรรมดาเพราะดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดแต่มาจากเรือนอริเพราะนั้นมันต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาก่อนบางคนมีโปรเจกต์มีการขยายกิจการแต่ต้องมาจากเงินกู้มีโอกาสที่จะต้องหยิบยืมเงินคนมาสร้างกิจการยืมเงินแบงก์มาลงทุนเป็นเรื่องธรรมดาครับตรงนี้พูดได้ง่ายความสำเร็จในเรื่องการเงินของท่านไม่ได้มาง่ายๆมันต้องยอมสูญเสียทรัพย์สินหรือบางสิ่งบางอย่างคือยอมลงทุนไปก่อนถึงจะได้เงินกลับคืนมาในขณะเดียวกันดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ก็มาช่วยส่งเสริมดาวพระอาทิตย์เช่นเดียวกันครับพระพุธเป็นเจ้าเรือนพันธุปัตตนิโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้เป็นคู่ประชาสัมพันธ์นั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้ที่ดินหรือซื้อขายได้สำเร็จตามที่ใจท่านปรารถนาได้เงินจากการเป็นนายหน้าได้เงินได้โชคได้ลาภจากบ้านจากรถจากที่ดินจากญาติมิตรจากอสังหาริมทรัพย์ใดๆเหล่านี้นะครับซึ่งตรงนี้เองเป็นเกณฑ์ดวงชะตาที่ดีครับในขณะเดียวกันดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะมรณะศาสตร์ชะมรณะหมายถึงอะไรได้บ้างเพื่อนต่างชาติต่างภาษาเพื่อนลับๆเพื่อนเก่าเพื่อนที่เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวมีอาชีพพิเศษอาชีพแปลกๆจะมาช่วยส่งเสริมดวงชะตาของท่านได้ตรงนี้เองท่านจะไม่เดียวดายในเรื่องการเงินไม่เดียวดายในเรื่องการดำเนินชีวิตจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาให้ท่านในนาทีสุดท้ายเจอปัญหาก็จะผ่านพ้นไปได้สิ่งดีๆก็จะเข้ามามีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่เงินมรดกตกทอดเงินจากต่างชาติต่างภาษาเพราะดาวพระเสาร์เจ้าเรือนลาภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีมาตั้งแต่วันที่5ธันวาโดยเฉพาะในอนาคตดาวพฤหัสจะโคจรทับดวงชะตาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบ12ปีตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 ปิดตาทายเลยก็ได้ว่าตั้งแต่เมษา65 จนถึงเมษา66 ดวงชะตาของท่านจะต้องประสบความสำเร็จจะต้องดีขึ้นเป็นอย่างมากแน่ๆเพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านต้องฟันฝ่าเป็นช่วงที่ท่านต้องเรียนรู้ใครก็ตามทำงานเบื้องหลังทำงานเกี่ยวกับเรื่องต่างชาติต่างภาษาก็มีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จเพราะดาวประจำตัวของท่านตอนนี้ไปอยู่ในเรือนที่ว่าด้วยเรื่องนั้นๆตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้างระมัดระวังในเรื่องสุขภาพอยู่บ้างจึงขอให้ชาวลัคนาราศีมีนไปหาโอกาสทำบุญเสริมดวงชะตาด้วยการถวายพระพุทธรูปปางสมาธิทำบุญตักบาตรทุกวันพฤหัสหาโอกาสไปปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาหรือบวชพระบวชถือศีล8ในสถานปฏิบัติธรรมเป็นการส่งเสริมดวงชะตาเป็นอย่างยิ่งอีกทั้งดาวอาทิตย์โคจรในตำแหน่งมหาอุดตรงนี้ต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องธาตุไฟครับทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงทำบุญค่าไฟทำบุญถวายหลอดไฟเทียนพรรษาเป็นการเสริมดวงชะตาเป็นอย่างดีนะครับอีกประการหนึ่งดาวพฤหัสดาวประจำตัวหลายคนบอกว่าอยู่ในเรือนวินาศดาวประจำตัวอยู่ในเรือนวินาศไม่ดีแต่ตอนนี้ครับชาวลัคนาราศีมีนบุญเก่าของท่านจะมาช่วยเหลือไว้ครับเพราะดาวพระอังคารโคจรตีโกนกับดาวพฤหัสเป็นคู่สมผลรวมทั้งดาวพระเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือท่านเป็นสามเหลี่ยมในดวงชะตาสามเหลี่ยมในจักรวาลที่ส่งผลถึงกันและกันเพราะนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับชาวลัคนาราศีมีนสิ่งที่ท่านต้องทำคือหาโอกาสสวดมนต์ทุกๆวันบทอะไรบทมหาจักรพรรดิได้ยิ่งดีบทอะไรบทพระคาถาเงินล้านเป็นการเสริมดวงชะตามากๆสำหรับท่านในตอนนี้อีกบทหนึ่งคือบทพาหุงเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนทำให้ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายจากปัญหากลายเป็นโอกาสและความสำเร็จต่อไปในอนาคตช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านต้องเริ่มต้นในการพัฒนาตัวเองเป็นช่วงที่ท่านกำลังจะปีนป่ายสู่ความสำเร็จย่อมมีอุปสรรคบ้างมีปัญหาบ้างระหว่างทางขอให้อดทนขอให้มองอนาคตไว้มากๆชาวลัคนาราศีมีนมีหลายล้านคนคนที่จะประสบความสำเร็จได้คือคนที่ต้องอดทนและมองอนาคตเป็นหลักหากใครมีความอดทนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีแล้วมองที่อนาคตว่าความสำเร็จตรงนี้ความเหน็ดเหนื่อยความลำบากตรงนี้จะส่งผลดีในอนาคตบุคคลผู้นั้นชาวลัคนาราศีมีนผู้นั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จในระดับประเทศในระดับโลกในช่วงปี 2565 ไตรมาสที่ 2 จนถึงปี 2566 ไตรมาสแรกแน่นอนเพราะช่วงที่ดาวพฤหัสทับลัคนาราศีมีนในช่วงนั้นคือเมษา65 ถึงเมษา66 นั้นลัคนาราศีมีนจะเป็นลัคนาราศีที่ดวงชะตาดีที่สุดใน 12 ลัคนาราศีขอให้อดทนในช่วงนี้ขอให้บากบั่นขอให้ศึกษาในสิ่งที่ตัวเองต้องการพัฒนาในสิ่งที่ตัวเองต้องการสำเร็จขอให้มี passion รับรองความสำเร็จจะมาหาท่านในไม่ช้าแน่นอนครับ แล้วสำหรับในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2564 ทางผมอาจารย์ซันและชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชกำลังจะเปิดคลาสที่ทุกๆคนรอคอยอยู่คือคลาสเลขศาสตร์เปิดกรรมคลาสนี้จะเป็นองค์ความรู้สำคัญในการที่ทุกๆคนสามารถนำไปใช้ในวิชาโหราศาสตร์ได้คลาสนี้จะเป็นวิชาสำคัญที่ท่านสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้คลาสนี้เราไม่ได้สอนแค่เฉพาะในเรื่องของตัวเลขเท่านั้นคลาสนี้ผมจะสอนในเรื่องของการใช้สีมงคลสีอัปมงคลที่ไม่ควรใช้ในแต่ละวันในแต่ละปีในแต่ละคนรวมถึงตัวอักษรที่เป็นมงคลอักษรที่ไม่เป็นมงคลทิศหรืออัญมณีรถทะเบียนรถทะเบียนบ้านบ้านเลขที่การวิเคราะห์การกำหนดออกแบบเลข ATM เลขรหัสที่ท่านใช้โอนเงินรับเงินอะไรต่างๆตรงนี้ล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตประจำวันซึ่งท่านสามารถนำไปใช้ได้เลยรวมทั้งต่อยอดไปถึงวิชาโหราศาสตร์ที่หลายๆคนได้เรียนแล้วส่วนใหญ่คนที่เรียนวิชาโหราศาสตร์แล้วนั้นเกิดความแตกฉานเกิดความเข้าใจสามารถนำไปใช้ได้จริงก็ต้องมาศึกษาคู่เลขคู่ดาวทั้ง99คู่นี้แหละนะครับให้แตกฉานให้เข้าใจจะทำให้ท่านสามารถตีดาวได้แตกสามารถอ่านดวงจรกับพื้นดวงได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างแตกฉานอย่างแท้จริงจึงขอเชิญชวนลูกศิษย์ของผมทุกๆคนนะครับใครที่สนใจคลาสเลขศาสตร์ออนไลน์ในขั้นพื้นฐานตรงนี้ในราคาพิเศษเพียง 1,999 บาทจากราคาเต็ม 4,500 บาทถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 นี้เท่านั้นนะครับรีบติดต่อเข้ามาครับที่ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทาง LINE Official ก็ได้ทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราทิ้งไว้ใต้ด้านล่างนี้ก็ได้เรียนเชิญครับ